สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณฐารัตน์ ครูกศนตำบลหนองศาลา วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำกศนตำบลหนองศาลา อำเภอชะอำ สังกัดสำนักงานจังหวัดเพชรบุรี กศนตำบลหนองศาลาได้มีการจัดการเรียนการสอนที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นำมาปฏิบัติในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีโครงการดังนี้ อบรมเรียนรู้วิถีพอเพียง ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลไร่ใหม่ และโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการทั้งหมด แปดสิบ คน ซึ่งโครงการนี้นักศึกษาสามารถนำมาต่อยอดในการดำรงชีวิตประจำวันและการทำงานของตัวเองได้ดี